ขอบอกว่า นอนแช่ในน้ำอุ่นเพียง สิบ นาทีทำให้รูขุมขนเปิดกว้าง พร้อมขับของเสีย ช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนของเลือด ให้ผิวดูเปล่งปลั่งมีเลือดฝาด
เอาละค่ะ ระหว่างนี้พวงก็ง่วนเชียงไปอยู่นะคะกับการต้องกวน
โอ้ ย เดี๋ยวนะคะพี่ไก่พี่ไก่สะใจมากๆเลยที่วันนี้พี่ไก่จะได้น้องสาวคนเล็กเนี่ยทำกับข้าวเป็นแล้วเออ
เออนอกจากไม่ได้กินแล้วเนี่ยยังต้องกวนอีกต่างหาก
มาม่า ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะตอนกระเด็นนั่นแหละ
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะอย่างที่บอกว่าเพลงใหม่กับละครเรื่องใหม่นะคะในซีรีส์เลือดมังกรแต่ละซีรีส์ก็จะมีเพลงที่ไปตาม
ค่ะ อ่า
character ของตัวละครเรื่องนี้ได้พี่ปุ๊อัญชลีค่ะเพราะว่าต้องแอบล็อกร็อกร็อกนิดนึงนะคะไปดูกันเลยค่ะเรื่องหงส์เป็นเรื่องล่าสุดแล้วก็เรื่องสุดท้ายแล้วของเลือดมังกรจัดเต็มเลยนะคะ
ค่ะ อ๋อ อ่า ค่ะ
Chandelier Music ค่ะหรือว่าครอบครัวเพลงของเรานี่แหละนะคะ
อืม
เลือกพี่ปุ๊เลยค่ะพี่ปุ๊อัญชลีจงคดีกิจบอกว่าจัดใหญ่มาเลยชื่อเพลงที่พี่ปูร้องคือหัวใจลิขิตเวอร์ชั่นหงส์นอกจากจะได้ฟังเพลงแล้วเนี่ยยังได้ชมมิวสิกวิดีโอด้วยนะคะเนรมิตให้พี่ปุ๊อัญชลีเนี่ยเป็นหงส์ขาวค่ะนี่อย่างนี้เลยนะคะเป็นตัวแทนของหญิงสาวที่แข็งแกร่งในบรรยากาศจีนโบราณที่บ้านโซเฮงไทยค่ะอายุกว่า สองร้อยห้าสิบ ปีแล้วอยู่ที่ประเทศไทยนี่แหละย่านเจริญกรุงนะคะเริ่มถ่ายทำกันตั้งแต่เช้าตรู่เลยไปจนถึงบ่ายคล้อยๆนะคะบรรยากาศค่อนข้างร้อนทีเดียวแต่ว่าเพื่อภาพที่สวยพี่ปุ๊สู้ตายเลยค่ะเขาบอกว่าสนุกมากๆเพราะพี่ปุ๊ชอบชุดแล้วก็สถานที่มากๆเลยนะคะออกปากชมบอกว่าโหหาสถานที่ก็เก่งบรรยากาศทุกอย่างสวยงามเข้ากันได้หมดเลยขอบคุณทีมงานที่เลือกพี่ปุ๊เพราะว่าพี่ปุ๊บอกว่าตั้งแต่อายุห้าสิบมาจนถึงหกสิบกำลังจะเนี่ยแหละหกสิบแล้วแซยิดแล้วเนี่ยนี่แหละ
ไม่เชื่อ อุ้ย
ไม่ได้ร้องเพลงประกอบละครเลยนะมาร้องเพลงนี้แหละต้องขอบคุณพี่หนึ่งณรงค์วิทย์ค่ะเพราะว่าเป็นการทำงานด้วยกันครั้งแรกเลยนะคะพี่หนึ่งบอกว่าอยากให้พี่ปุ๊สบายใจทำงานเต็มที่เพราะพี่ปุ๊เนี่ยเป็นร็อกเพลงนี้ก็มีภาคดนตรีของความเป็นร็อกหนักแน่นอยู่แล้วเลยทำอารมณ์ได้ไม่ค่อยยากนะคะเนี่ยดูสิ
นี่จะหกสิบแล้วจริงๆเหรอคะ
นั่นน่ะดี
สุดยอดไหมทำให้เรารู้ว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆถ้าเราดูแลตัวเอง
สุดยอดมาก ค่ะ
ฟังฟังนิดนึง
นั้นพาให้เรามาเจอกัน แต่คำว่ารักนั้นมันต้องเอ่ยจากเธอเท่านั้น ฟ้าดินคงไม่มาเกี่ยว ไม่มีฟ้าหรือดินใดๆที่จะสั่งใจ ของเรา ถ้ารักกันจริงก็พู
คือคนรุ่นนี้อ่ะอุ้ยรักพี่ปูมากเลยอ่ะ
นี่เป็นไงล่ะ
โอ้ยทำไงดีอ่ะ
เท่
รักพี่ปูมากเลยเลยทนไม่ได้
พี่ไก่คะ
พี่ไก่ขนาดนี้เลยเหรอคะ
พี่ไก่หน้าแดงด้วยอ่ะ
นั่นแหละดิเขินเขินเฉยเลย
หรอหรอ
เขินพี่ปูอ่ะ
คือว่ามันเป็น generation ใกล้ๆที่แบบว่ารุ่นพี่เนี่ยแบบ
วัยเราใช่ไหมคะ
จริงว่า
วัยเรามาก
เฮ้ยคือฟินมากอะเมื่อกี้คือ เอ็ม วี ที่ตั้งใจทำแล้วก็เห็นบอกว่ามันมีความร็อกอยู่ในกระชากเสียงนิดนึง
เออ
ใช่ใช่
ค่ะ
คือแบบ
บอกได้เลยว่าดัง
มีจังหวะแบบ
ใช่เลย
มีแต่ดังกับดังและดังนี่
เหรอคะ
นี่
เพลงนี้
อืม
นะคะ
ถูกต้องแล้วนะคะ
นะ